สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Saranya พรหมป้อนะคะ วันนี้นะคะจะมาเสนอขายผลิตภัณฑ์ลูกชิ้นโกเด้งนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ลูกชิ้นโกเด้งของเรานะคะ มีด้วยกันถึง4สูตรด้วยกันค่ะ ก็จะมีนะคะ ลูกชิ้นเนื้อวัวนะคะ ลูกชิ้นเอ็นเนื้อวัวนะคะ ลูกชิ้นหมูนะคะ ลูกชิ้นหมูสาหร่ายนะคะ ค่ะ ผลิตภัณฑ์ลูกชิ้นโกเด้งของเรานะคะ ก็ได้รับการการันตีนะคะ จากเปิบพิสดารนะคะ โดยแม่ช้อยนางรำนะคะ และที่สำคัญนะคะ ลูกชิ้นโกเด้งของเรานะคะ ไม่ใส่ผงชูรสค่ะ และไม่ใช้วัตถุกันเสียด้วยค่ะ และใน1ถุงนะคะ จะมีปริมาณลูกชิ้นนะคะ 600 กรัมนะคะ ซึ่งบรรจุผลิตภัณฑ์นะคะ ประมาณ 55-60 ลูกด้วยกันนะคะ ส่วนวิธีการเก็บรักษานะคะ ก็เก็บไว้ในที่อุณหภูมิตู้เย็นนะคะ ประมาณ 2-6 องศาเซลเซียสนะคะ ก็จะสามารถเก็บไว้ได้ถึง 2 อาทิตย์เลยค่ะ ค่ะ ราคาลูกชิ้นโกเด้งของเรานะคะ ถุงเล็กนะคะ ราคาถุงละ 150 บาทนะคะ ขนาด 600 กรัมนะคะ แล้วก็จะมีถุงใหญ่นะคะ ขนาด 1,200 กรัมนะคะ ราคา 250 บาทค่ะ ลูกชิ้นโกเด้งของเรานะคะ ก็หาซื้อได้ง่ายมากเลยนะคะ สามารถซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ หรือสามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายนะคะ ได้ที่เบอร์ 0847402707 นะคะ เอาละค่ะ มีลูกค้ามาพอดีเลยค่ะ
ค่ะเกาเหลาลูกชิ้นโกเด้งหนึ่งชามค่ะ
ค่ะรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวเรามาทำเกาเหลาลูกชิ้นโกเด้งกันเลยนะคะ โรยหน้าด้วยต้นหอมผักชีนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราลองมาสัมภาษณ์ดูลูกค้านะคะ ที่ทานชิ้นโกเด้งของเราไปแล้วนะคะ นะคะ ชิ้นโกเด้งของเราเป็นไงบ้างรสชาติเป็นไงบ้างคะ
ค่ะอร่อยมากเลยค่ะนี่ทานหมดชามเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ลูกชิ้นโกเด้งของเรานะคะ ก็จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ เมื่อซื้อ1ถุงนะคะ แถมฟรี1ถุงนะคะ ทุกขนาดเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เรื่องของความอร่อยนะคะ ต้องลูกชิ้นโกเด้งเท่านั้นค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันนางสาว Saranya พรหมป้อนะคะ ก็หมดหน้าที่ลงแล้วนะคะ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ